และนี่คือ M.two NVMe ครับ จาก Acer Predator จี เอ็ม เจ็ด ราคาโคตรเบาฮะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องของ NVMe M.two นะครับ เราต้องเล่าก่อนว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาหรือว่าในยุคปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นนะครับ หน่วยความจำประเภท storage เนี่ยมีความที่จะปรับปรุงขึ้นในทุก ๆ ปี ก็คือความเร็วเนี่ยมันจะสูงสูงขึ้นในทุก ๆ ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเราเท้าความกันไปถึงเรื่องของ storage เนี่ยอันดับแรกเนี่ยมันจะเป็น hard disk drive แต่ว่า hard disk drive เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะอาจจะมีประมาณ ห้าพันสี่ร้อย รอบ เจ็ดพันสองร้อย รอบอะไรประมาณนั้น ซึ่งการอ่านและเขียนเนี่ยหรือว่า read write เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ถ้าสมัยผมเด็กๆนะ ห้าสิบ เมก หกสิบ เมก เจ็ดสิบ เมกะไบต์ per sec เท่านั้น ซึ่งในยุคสมัยนั้นนะถือว่าเร็วมากๆแล้ว มันจะมีการต่อ RAID สูง RAID สูงเลยเข้ามา คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ผมต่อเคยต่อ RAID สี่ตัว read speed สองร้อยห้า เมก per sec ถือว่าเร็วแล้วนะสมัยนั้นนะครับสองร้อยห้า เมกถือว่าเร็วมากนะ ต่อมานะครับคือด้วยความที่ hard disk drive เนี่ยมันเป็นหน่วยความจำแบบเขาเรียกว่า mechanic นะครับหรือว่ามีกลไกที่มันต้องขีดบนสนามแม่เหล็กอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเขาก็เลยพัฒนาหน่วยความจำขึ้นมา หน่วยความจำตรงนั้นเนี่ยเรียกว่า flash memory นะครับซึ่งไอ้ flash memory เนี่ยนะครับมันก็อยู่ในหน่วยความจำพวกกล้อง หน่วยความจำพวกอะไรมานานแล้วล่ะนะครับพวก เอส ดี card อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่บนแรมมานานแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยพัฒนาต่อมาใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่า เอส เอส ดี นะครับ solid state drive ถูกเข้ามาแทนนะครับในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า storage แทนที่ hard disk ทุกวันนี้ hard disk ก็ยังอยู่นะ แต่ไม่ได้รับความนิยมแล้วนะครับพอ solid state drive เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งทุกตัวผมมองว่ามันเป็น เอส เอส ดี หมด จริงๆ มันเป็น solid state หมดนะครับแต่ว่า point คือการที่จะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยมันอยู่ที่ในสมัยนู้นนะมันอยู่ที่ input output นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสมัยนั้นน่ะที่มันเร็วๆ สามร้อย เมกหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกที่ hard disk hard disk มันจะตันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกผมจำได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกเมื่อก่อนมันจะมีหน่วยความจำเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะในสมัยก่อนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยผมจำได้นะครับพวก โอ ซี แซด อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจำได้ผมเป็นคนใช้แรกๆเลยไอ้พวกนั้นนะมันจะเป็น เอส เอส ดี แบบ SATA เมื่อก่อนเราใช้ hard disk แบบ SATA เราก็จะมี เอส เอส ดี แบบ SATA เข้ามานะครับยุคสมัยนั้นก็คือฮานะเพราะมันเร็วมากจริงๆนะเพราะ read มันจะไปประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมก สามร้อย เมกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับยุคนั้นก็คือทำให้แบบมันเร็วกว่า hard disk สามเท่าอ่ะแต่ว่าราคาแพงมากเช่นเดียวกันจำได้ว่า storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจากราคาเท่ากับ hard disk drive สอง เทมั้งถ้าจำไม่ผิดสมัยนี้หรือแพงกว่านั้นอีกนะถ้าจำไม่ผิดนะดังนั้นเนี่ยมันต้องแลกกันกับความเร็วที่ได้ แล้วก็ความจุที่ได้ ในปัจจุบันนั้น hard disk drive หนึ่ง เทเนี่ยถูกลงมากแล้วนะครับยกตัวอย่างตัวเนี้ย Acer Predator ตัว จี เอ็ม เจ็ด เนี่ย ส สามพันสองร้อยเก้าสิบ Hard Disk Drive หนึ่งเทเนี่ยพันเดียวก็ยังถูกกว่าถึง สาม เท่าตัว แต่ก็ช้ากว่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณต้องเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเอาความเร็วหรือจะเอาเรื่องราคา ในปัจจุบันนะครับ เอส เอส ดี SATA ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็คือกลายเป็น เอส เอส ดี SATA แต่ เอส เอส ดี SATA มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันต้องเชื่อมต่อผ่านชิปเซ็ตสมัยก่อนเขาเรียกว่า South Bridge นะครับก็คือชิปเซ็ตผ่านเมนบอร์ดนั่นแหละพูดง่ายๆคือมันคอขวดที่ชิปเซ็ตนะครับ เอส เอส ดี แบบ SATA ไม่สามารถเกิน ห้าร้อยห้าสิบ เมก per sec ไปได้ เพราะมันติดที่ชิปเซ็ตที่จะเป็นตัวบังตรงนี้ไว้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มนะเริ่มเริ่มขยับเข้ามาเริ่มนู่นนี่เข้ามาก็คือมันจะเป็น เอ็ม ดอท ทู แบบ SATA เข้ามา พอมีคำว่า SATA เมื่อไหร่ เอ็ม ดอท ทู แบบ SATA ก็เป็นสล็อตแบบใหม่ ก็คือจะเป็น เอ็ม ดอท ทู ที่เป็นสล็อตที่ใส่ลงเมนบอร์ดโดยเฉพาะปุ๊บขึ้นมา ในสมัยแรกๆนั้นจะเป็น เอ็ม ดอท ทู SATA แต่ว่าแค่เปลี่ยนจาก เอส เอส ดี แบบ SATA กลายเป็น เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นั่นแหละแบบ SATA พูดง่ายๆตอนแรกมันจะเป็น สองจุดห้า นิ้วใช่ไหมครับ Hard disk drive เป็น สามจุดห้า เอส เอส ดี แบบ SATA เป็น สองจุดห้า แล้วก็ถ้าเป็น เอ็ม ดอท ทู แบบ SATA จะเป็นแบบเล็กแค่นี้ แล้วก็ใส่ลงบนเมนบอร์ดโอเคใช้ไปใช้มาก็จะกลายเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะครับมันชื่อ เอ็ม ดอท ทู NVMe เนอะซึ่งตรงเนี้ยถามว่าทำไมมันเร็ว ก็คือมันยึดเลน พี ซี ไอ อี เข้ามาเลย ความเร็วเลยไม่จำกัดจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ read ประมาณ พันหนึ่ง พันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าแรงนะสมัยนู้นนะแล้วก็ สองพัน สามพัน ก็คือตามไล่ขึ้นมาเช่น พี ซี ไอ อี สองจุดศูนย์ ก็ประมาณ สองพัน สามจุดศูนย์ ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน ก็สูงสุดที่ เจ็ดพันห้าร้อย เมกแต่ว่า ห้าจุดศูนย์ ในปัจจุบันมีไหมมีนะครับแต่ว่า read speed ยังสูงอยู่คือ หมื่นห้าพัน และข้อเสียอีกอันนึงที่เราเลี่ยงไม่ได้คือความร้อนนะครับมันร้อนมากจริงๆนะไอตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็เลยยังไม่เป็นที่นิยมนะนี่คือ เอ็ม ดอท ทู ที่พัฒนามาที่เรียกว่าตันที่สุดแล้ว และเป็น Acer Predator ตัวท็อปมันคือ จี เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ราคาเป็นมิตรมากนะ Acer Predator จี เอ็ม เจ็ด ครับราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ ซึ่งเท่าที่เกริ่นมาที่สุดคือ ห้าจุดศูนย์ ก็ยังแพงอยู่ ยังร้อนอยู่ ยังไม่เสถียรอยู่ และบอร์ดก็ยังรับน้อยอยู่ ดังนั้นบอร์ดที่รองรับ สี่จุดศูนย์ NVMe เนี่ยยังมีจำนวนเยอะอยู่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ motherboard ในยุคนี้นะครับอย่างตัว จี เอ็ม เจ็ด ตัวเนี้ยมีความเร็วในการอ่านสูงสุด read speed สูงสุดเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เมกแล้ว write เนี่ย หกพันห้าร้อย เมกถือว่าสูงมากนะ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีของเขาก็คือ พี ซี ไอ Gen โฟร์ Controller เนี่ยที่ใช้พลังงานน้อยลงครับใช้พลังงานสูงสุดแค่ ห้าจุดเจ็ดหก วัตต์นะครับ ห้าจุดเจ็ดหก วัตต์ก็คือมันกินไฟน้อยนะครับพอกินไฟน้อยเสร็จปุ๊บทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเย็นขึ้นแม้ว่าคุณจะใช้งานหนักนั่นเองนะครับโอเคไหมก็คือ G chipset ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็รองรับ เอช เอ็ม บี ครับ Host Memory Buffer ครับและรองรับ เอส แอล ซี Cache นะครับที่ช่วยยกระดับการทำงานช่วยโหลดเกมหรือส่งผ่านไฟล์เกมเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว คือบางทีเราดูค่า read ค่า write ไม่ได้เราต้องดูตัวควบคุมด้วยดังนั้นเนี่ยมารองรับ เอช เอ็ม บี ครับรองรับ เอส แอล ซี Cache ด้วยอันนี้ก็คือช่วยให้ NVMe ทู เนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือช่วยเพิ่มปริมาณในการรับส่งข้อมูลก็คือเพิ่มค่า read ค่า write ได้แหละเพราะว่าอย่าง สามจุดศูนย์ เนี่ยตันที่ สามพันห้าร้อย เมกถ้า สองจุดศูนย์ ตันประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย เมกถ้า สี่จุดศูนย์ เนี่ยตัน เจ็ดพันห้าร้อย เมกไอ้ตัวนี้เกือบตันละเพราะว่าตันสูงสุดมัน เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมตามสเปคแต่อันนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ถ้าเราวัดในส่วนของ bus speed เนี่ยตัว Predator จี เอ็ม เจ็ด ตัวเนี้ยนะครับ bus speed ของมันจริงๆแล้วมันคือ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือว่า สองพันสี่ร้อย เอ็ม ที per sec นั่นเองนะครับแล้วก็ Predator จี เอ็ม เจ็ด ตัวเนี้ยใช้ สิบสอง นาโนเมตร power saving controller นะครับแล้วการควบคุมอุณหภูมิทำให้การจัดการพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องร้อนเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับมีการแก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งต่อไฟล์ตัว backup ได้อย่างไร้รอยต่อมันรวดเร็วอ่ะนะมันไม่ร้อนมันก็รวดเร็วแล้วทำงานรองรับ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ด้วยนะครับแล้วก็ มันจะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวผ่านซอฟต์แวร์เรียกว่า Acronis True Image ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสเปคเนี่ยทั่วไปเนี่ยนี่คือ Acer Predator จี เอ็ม เจ็ด ครับหนึ่ง เทราไบต์ครับ Max Sequence Read ครับ เจ็ดพันสองร้อย เมก Read หกพันสามร้อย เมกครับแล้วก็ Max Random อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เค ตรงนี้นะครับ Operation Consumption ขณะค่า Read ก็ สามจุดแปดสอง วัตต์เอง ค่า Write ก็ ห้าจุดแปด วัตต์ Idle ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วัตต์นะครับแทบไม่กินเลยเป็น สองสองแปดศูนย์ ปกตินะน้ำหนัก แปด กรัมครับ Mean Time Before Failure อายุการใช้งานหนึ่งล้านห้าแสนชั่วโมงครับเหลือเฟือเนอะประกัน ห้า ปีว่ะ หกร้อย ที บี ดับเบิลยู ก็คือว่าถือสูงอยู่นะ ที บี ดับเบิลยู ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยตัวจริงอยู่ตรงนี้ครับสังเกตดูนะครับหลายๆคนถ้าบอกว่า Predator หลายๆคนคงงงแต่หลายๆคนคงนึกถึง Energy Drink นึกถึง Acer ตัว Predator ตัวที่เป็น Gaming Desktop นะครับนึกถึงตัวโน้ตบุ๊กทุกคนคงจะเห็นภาพอะไรอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคือมันคือ Acer นั่นแหละ Acer มันก็เด่นเรื่องหน่วยความจำอยู่แล้วแต่ว่า Acer เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Home Use หรือว่า Office Use หรือว่าไม่ลักษณะเป็นแบบ Commercial Use มากกว่า อันนี้คือสไตล์แบบเกมเมอร์เลยตัวนี้นั่นก็คือตัว Predator ที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมนะครับเป็น NVMe Express นะครับ Non Volatile Memory Express นั่นเองนะครับ เอส เอส ดี ตรงนี้ก็คือจะเป็น Gen โฟร์ นั่นแหละ Gen โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ ก็มีอะไรครับต่อ เอ็กซ์ โฟร์ เอ็ม ดอท ทู ครับหนึ่ง เทราไบต์ค่า read ตรงนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย slash หกพันสามร้อย เมกความจุในของ จี เอ็ม เจ็ด เนี่ยมีให้เลือกหลายแบบนะก็คือเริ่มต้นที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ห้าหนึ่งสอง กิกหนึ่ง เท สอง เท และสูงสุดอยู่ที่สี่ เทราไบต์เห็นไหมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราลองแกะกล่องออกมาก็น่าจะไม่มีอะไรฮะผมดูทรงแล้ว Predator มันเชื่อถือได้อยู่แล้วแล้วก็ประกันยาวนานถึงห้าปีนะครับเห็นไหมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้มันไม่ร้อนด้วยนะไม่มีระบบจัดการพลังงานต่างๆนานานี่กล่องจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมออกมาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นคู่มือนะครับจะเป็นคู่มือไม่มีอะไรหรอกก็ใส่เข้าไปเลยนะครับมีน็อตแถมให้พร้อมเห็นไหมมีน็อตแถมให้มีอะไรแถมให้พร้อมแล้วก็ตัวจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เขียนชัดเจนว่า Predator เห็นปะตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น จี เอ็ม เจ็ด หนึ่ง เทราไบต์ตัวนี้เป็นโลโก้ Predator อยู่ที่จริงแล้วมันเป็นกาไฟแผ่นกาไฟที่ช่วยระบายความร้อนนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะเวลาเราใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ร้อนแต่แรกอยู่แล้วแต่ถือว่าถ้ามันร้อนเนี่ยมันจะโดน เอ็ม ดอท ทู Armor ของ Mainboard หรือว่า Heatsink ระบายความร้อนให้กับ Motherboard ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคก็คงไม่ได้หวือหวาแล้วนี่คือ Predator ตัว จี เอ็ม เจ็ด รุ่นใหม่นั่นเองด้วยค่า read ค่า write มัน เจ็ดพันสองร้อย เมก slash หกพันสามร้อย เมกเนี่ยมันถือว่าเร็วแบบโคตรๆอยู่แล้วเนาะนี่คือตัวใหม่ครับ Predator จี เอ็ม เจ็ด หนึ่ง เท read เจ็ดพันสองร้อย write หกพันสามร้อย ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ ประกัน ห้า ปีเต็มตรงนี้นะครับนี่คือ Acer จี เอ็ม เจ็ด และ iHAVE ก็จะใช้ประกอบด้วยเราไว้ใจได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วมันคือ Acer ครับในตระกูล gaming ที่เรียกว่า Predator นั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ